กับพี่ปอ คือจะเห็นได้ว่าพวงกุญแจน้องเนยเนี่ย มีหน้าใครก็ไม่รู้ ห่วย เลยอยากจะให้น้องเนยเนี่ยอวดด้วยตัวเองนิดนึงว่าพวงกุญแจมีหน้าใครลูกอันนี้นี่
ไหน
นี่ นี่ใช่ไหมนี่พี่แพรช่วยจับให้นี่อยู่ตรงนี้เลยนะคะพวงกุญแจนี้เป็นหน้าใครคะ ไม่รู้สินะใช่ไหมคะ ใครหน้าไหนมองหน้าเขาซิมองหน้าเขา คือขออนุญาตฟ้องหม่ามีตรงนี้นิดนึง เอางี้ไม่ใช้คำว่าฟ้องใช้คำว่าเล่าให้หม่ามีฟัง ที่เล่าให้ฟังถึงความน่ารักของน้องเนย น้องเนยเป็นคนปริ้นมาเองนะคะ ไม่ใช่พี่ๆNaRaYaจัดให้น้องเนยปริ้นมาเอง ใช่ไหมคะ อะไรนะคะ อยากให้ผู้ชายประทับใจ งั้นเดี๋ยวขอถามผู้ชายไปว่าผู้ชายประทับใจหรือเปล่าผู้ชายประทับใจไหมคะ
จะเหลือเหรอครับ
เก็บความประทับใจใส่กระเป๋า ใช่ป่ะใช่นะคะพี่บอลประทับใจมากในวันนี้
ประทับใจมากครับ
โอเคงั้นต้องมีเดทครั้งต่อไปแล้วเนาะ
ได้ไหมได้ไหม มาหมีเขาอยากให้ไปสวนทุเรียนนะ เจอกัน
ซึ่ง อยากให้เต้นด้วยกันนิดนึงด้วยไงมันก็เลยจะได้เป็นน่ารักน่ารักสักนิดนึงได้ไหมพี่บอลไหวไหม
ไหวสิครับ
งั้นพวกเราช่วยให้ พวกเรามาให้จังหวะคร่าวๆกันหน่อยดีกว่า5 4 3 2เฮ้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  เอาเพลงมาแล้ว ประมาณนี้ ขอเสียงปรบมือให้พี่ปอนกับน้องเนยด้วยค่ะ พี่แพรรู้สึกผิดเลยที่แซวพี่ปอนไปช่วงเริ่มต้นเหมือนพี่ปอนไม่กล้าเต้นเลย แต่โอเควันนี้ให้คะแนนพี่ปอนเท่าไหร่คะ10เลยเหรอเต็ม100อ๋อ8อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ให้8 10อีก มันมีนับไม่ถูกใช่ไหม เออ มี10ก็10 10เต็ม100เต็ม 10อ่ะแซวเล่น นะคะ เอาล่ะ ช่วงนี้ขอบคุณมาก ๆสำหรับทั้งคู่ที่มาโชว์ความน่ารัก เดี๋ยวน้องเนยให้พักแป๊บนึงเดี๋ยวน้องเนยจะไปอยู่ตรงจุดสัมภาษณ์คุยกับผู้พี่ๆนักข่าวเนาะ ซึ่งวันนี้ได้ข่าวน้องเนยเตรียมมาพูดคุยกับพี่นักข่าวเยอะมาก กับพี่ปอนด์ด้วย ใช่ไหมคะ เราเตรียมมาพูดเยอะเลยนะคะ โอเคงั้นตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่ปอนด์และน้องเนยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ แท็กแคลพีขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ปอนค่ะ จะเนียนไปกอดพี่ปอนด้วยก็ไม่ได้นะคะ วันนี้สนุกไหมคะทุกคน ค่ะ ก็เอาเป็นว่าในนามตัวแทนของ NaRaYa นะคะ ขอบคุณ